มากี่วันครับ
ก็หนึ่งเดือนเต็มๆ
ซ้อมอยู่ที่
เพชรยินดีครับ
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มียอดธงไก่ป่า
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับวัฒนา เคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ครับ ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ก็คอยไปตามสไตล์เนาะอย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่นี่
ครับ ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็ได้นับก่อนครับ
อืมแล้วผล วัฒนาเดี๋ยวพี่หาหาพี่แล้วผลเป็นไงตกลง
ผล ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นชนะใคร
อะไรนะครับ
ชนะใครมานะชนะใครมา
ชายเล็กครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
แล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบสอง
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักอะไรไหมเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่มีครับ ก็พอดีครับ
ออกมาพอดีเลยอืมเรา
ครับ
วันไฟต์นี้คุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
หกเจ็ดโลครับ
หกเจ็ดโลนะเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ ร้อยสองร้อยครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากพี่น้องชาวพระนครนะครับช่วยเชียร์นะครับ
เต็มที่แน่นอน
จะไม่ทำให้ผิดหวัง
โอเคขอบคุณครับ